พา ฝันเดินทางไกล เจอที่เมืองแห่งใหม่ เมืองที่รอยยิ้มพลางดังฉัน
กราบสวัสดีนะครับคุณที่ชอบคุณที่รักตกปลาทุกๆท่านนะครับวันนี้ก็พบกับช่อง ติ๊ก ฟิชชิ่ง กันอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ก็พามาล่าปลาสวายนะครับผมคลองส่งน้ำสุวรรณภูมินะฮะตอนนี้ก็ถึงฤดูล่าแล้วนะครับผม แต่ว่าตอนนี้น้ำก็ยังไหลไม่แรงนะเพราะเขาเปิดประตูระบายน้ำแค่ประตูเดียวนะครับผม เพราะฝนยังไม่ตกหนักนะฮะน้ำก็ยังไม่ค่อยแรงปลาก็ยังไม่ค่อยเยอะนะครับผม ปลาก็ยังบางตัวอยู่นะครับผมแต่มันก็พอมีนะฮะ ไม่รู้ว่า จะมากินเบ็ดเรามั่งหรือเปล่านะครับผมวันนี้ลงไป6คันนะครับผม เหยื่อใช้วันนี้ก็จะเป็น แป้งพิซซ่านะครับผมแล้วก็ปลาท่องโกแล้วก็ฟาร์มเฮาส์นะฮะ ตกด้วยกัน3อย่างนะครับผม ไม่รู้ว่ามันจะกินอะไรนะครับผม คันริมนี่ผมตกด้วยเป็นฟาร์มเฮาส์แล้วก็อันนี้ก็เป็นแป้งพิซซ่า3คันนะที่เหลือก็เป็นปลาท่องโกนะครับผม ก็ลองมาลุ้นดูนะครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลา ตีสองครึ่งนะฮะลงเบ็ดเสร็จไป ตีสองครึ่งนะครับผม ก็อยู่ยันเช้านะครับผมก็กลับนะฮะ ก็ส่วนมากก็ตกแค่ 7 โมง 8 โมงก็กลับแล้วนะครับผมสำหรับการล่าปลาสวายนะครับผมก็จะตกประมาณนี้นะครับผม ก็ออกมาแต่ดึกเลยนะฮะยุงนี่โคตรเยอะเลยฮะคลองส่งน้ำสุวรรณภูมิเนี่ย ก็เลือกหมายที่ลงที่มันไม่รกเท่าไหร่นะฮะ ไม่งั้นมันอันตรายพวกงูพวกอะไรนะครับผมก็ต้อง save ตัวเองนะฮะ ก็ระวังพวก ขี้ยาหรืออะไรด้วยแล้วกันนะครับผมก็ต้อง save มีของติดตัวมามั่งนะครับผมเพื่อป้องกันนะครับผม เพราะมาคนเดียวด้วย ตอนนี้ก็ยังไม่มีใครมาลงเลยนะฮะ วันนี้ลงตรงนี้นะครับผมตรง เลยผัดทิป5ลงมานะครับผม ตอนนี้ก็อยู่ตรงทุ่นนะครับผม อยู่ก่อนทุ่นขึ้นมาหน่อยนะฮะ ก็ตรงไปทางนี้ก็ออกบางนาตราดนะครับผม โอเคครับผมยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมไม่รู้ว่าจะมีผลงานหรือเปล่านะฮะ ส่วนมากปลาสวายส่วนมากจะแห้วมั่งได้บ้างนะครับผมแล้วแต่ดวงนะฮะของอย่างนี้ โอเคครับผมก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยครับผม โอเคครับก็ไปติดตามรับชมกันครับผม ลุยกันครับ โดนแล้วครับผม โดนแล้วครับคุณผู้ชม อยู่ปะเนี่ย อยู่ไปแล้ววะ ยังอยู่ฮะ สวายแว้นฮะ กว่าจะมานะครับผม แต่ถือว่ารอดแห้วนะฮะ นี่ครับผมสวายคลองส่งน้ำสุวรรณภูมินะ ไซส์นี้ก็ประมาณโลนึงนะครับผม ถือว่ารอดแห้วนะ โอเคครับประเดิมแต้มแรกฮะก็เดี๋ยวรอลุ้นกันต่อนะว่าจะมีตัวใหญ่มาให้รับชมกันหรือเปล่านะฮะ โอเคครับผม ตอนนี้ก็ลงเหยื่อไม้ที่2ไปนะครับผมตอนนี้ก็ตี 4กว่าๆนะฮะ ก็ได้มาแค่1แต้มนะครับผม ก็เป็นเหยื่อไม้2ฮะก็เดี๋ยวมาลองลุ้นกันต่อนะครับผม วันนี้จะมีแต้มใหญ่หรือเปล่านะฮะ ยุงโคตรเยอะเลยนะวันนี้ <laughs> ลมไม่กระดิกเท่าไหร่นะฮะ ปลาก็ยังดูไม่ออกนะว่ามันขึ้นตัวหรือเปล่านะครับผมเห็นมันมีปลาขึ้นอยู่ไม่รู้พวกปลาช็อกเกอร์หรือเปล่านะฮะ โอเคครับผมก็ไปลุยกันต่อครับผม อยู่วะเนี่ยอยู่ครับผมอยู่ครับ ฟาดแรงไปหน่อย โดนกล้องนะฮะ โอเคครับผม หลุดแล้วมั้งเนี่ย เข้าตอไปแล้วครับผม น่าจะหลุดไปแล้วฮะ ติดตอแล้ว หลุดไปแล้วครับคุณผู้ชมโอ้เสียดายมากเลย วัดแล้วก็ น่าจะ อันนี้ครับผมลืมปิดเบรกนะฮะมันก็เลยลูดมา <laughs> ฟาดโดนกล้องสายหย่อนเลยมุดเข้าตอไปเลยฮะ โอ้ เสียดายอะ ตึงมือด้วยฮะตัวเมื่อกี้ โอเคครับผมก็ไปลุ้นกันต่อครับ วันนี้ก็จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมก็ปลานี้ก็ได้แค่แต้มเดียวนะครับผม ตายซะแล้วด้วย เนี่ยฮะสวายป๊อกนะฮะ ไซโลนะฮะ ก็เอาไปทำกินนะแดดเดียวได้นะครับผมนี่ครับ ก็วันนี้ดึง2ทีนะครับผมได้ทีเดียวนะไอที2วัดว่าวนะครับผมเสียดายมากเลยแล้วมันเข้าตอไปนะครับผมแล้วก็หลุดไปนะครับผม วันนี้ตกตั้งแต่ตี 2:30นะครับผมถึง8 โมงนะครับผม ก็หมดเวลาอันพอสมควรแล้วนะครับผม ก็ ลมเริ่มโชยๆแล้วนะครับผมปลายังขึ้นห่างตัวอยู่นะครับผมก็จะรอให้ฝนตกแรงๆแล้วก็สูบน้ำแรงๆให้กลับมาตกใหม่นะครับผม ก็เดี๋ยวกลับมาแก้มือใหม่นะครับผมตามหาปลาใหญ่นะครับผม วันนี้ก็ได้แค่ตัวเดียวนะฮะ แดดร้อนมากครับผมแดดเช้ามาตรงนี้เต็มๆนะฮะ อยู่ตรงทิป5แล้วก็ทิป7นะครับผมหมายวันนี้ โอเคครับผมวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับผมก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามให้ช่องตกปลาเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งทุกครั้งนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาด คลิปใหม่ๆที่ผมจะลงภายในครั้งถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปยังหมายคลองส่งน้ำสุวรรณภูมินะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับบ๊ายบายครับ